ใครซื้อชุดให้หนูคะ
พ่อจ๋ากับหนู
ไปซื้อที่ไหนคะ
กับ ตัวตัด
โลตัสเหรอคะ โอ้โห ซื้อมาพร้อมชุดสไปเดอร์แมนเหรอคะ
ใช่
หนูชอบมากไหมคะนี่
กับกับที่นอน
หนูชอบไหมคะ
ที่นอนที่มุดด้วย
หนูชอบไหมนี่
ชอบ
สีอะไรคะ
สีฟ้า
แล้วมันเป็นลายอะไรคะ ตุ๊กตาอะไร
ตาเหมียว
อ๋อเหมียวเหมียวเหรอคะ โอเค ขอบคุณพ่อจ๋ายังคะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค เก่งมากเลย บ๊ายบายหน่อยค่ะ
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บค่ะ ยิ้มค่ะ หัวเราะ อ่า โอเค ลิงทำหน้ายังไงคะ ทำทำหน้ายังไงคะ แล้วมันร้องยังไงคะ โอเค หนูกินอะไรอยู่คะ
แค่กบกับข้าวโพด
ไข่กบกับข้าวโพดเหรอคะ อร่อยไหมคะ จุ๊บก่อน อืม บ๊ายบายพ่อสิ โอเค กินเยอะๆ กินให้หมด มันอร่อยไหมคะ อร่อยมากเหรอ ไหนดูสิไหนเอียงถ้วยให้ดูหน่อยสิ มันมีข้าวโพดกับอะไรคะ
กับไข่กบ
โอเคค่ะ
ไอ้ชื่อมาจากไหน
ซื้อมาจากตลาดค่ะ อร่อยไหมคะ
ตลาด
ค่ะขับมอไซค์ไปซื้อเลยนะ
เหรอ
กินให้หมดนะคะ
แต่ไม่ใช้ได้เยอะเลยอ่ะ
หนูกินข้าวโพดไหมน่ะ
ขับไปกิ้งเลยอ่ะ
หนูได้กินข้าวโพดไหมคะ โอเค สุดยอดเลย ใครเก่งคะ
หนูอะ
โอเค ไข่กบมัน
หนูไปให้
ไข่กบมันอร่อยเหรอ ไหนลองกินข้าวโพดสิ
ข้าวโพดด้วย
อือหือไหนไหนข้าวโพดอยู่ไหนคะ โอเคค่ะ
เอาไข่กบ
ค่ะ ลองกินดูค่ะ โอ้โห สุดยอดเลย เยี่ยม โอ้โห เก่งมากเลย หนูกินหมดไหมคะ โอ้โห หมดเลยเหรอ เก่งไหม เย่ก่อน เย่ อ่ะดีใจค่ะ
เจ๊
ดีใจหมดแล้ว